สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ของจันทาวรแก้วหลวงคำแล้วก็ทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์มทุกที่ทุกทางที่คลิปของผมจะไปถึงนะครับ วันนี้ก็มา screen recording ในโทรศัพท์นะครับ เนื่องจากห่างหายกันไปนาน ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมเคยแนะนำวิธีการดาวน์โหลด Audio Library หรือคลังเพลงและเสียงนะครับของYouTube โดยใช้คอมพิวเตอร์ ระบบปฏิบัติการ Windows ไปนะครับ ก็มีน้องๆที่สอบถามมาบอกว่า แล้วโทรศัพท์เราสามารถที่จะโหลดเพลงจาก Audio Library หรือคลังเพลงและเสียงของYouTube เนี่ยได้ไหมนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพาเพื่อนๆลองไปดาวน์โหลดกันดูนะครับ อันนี้ยังไม่เคยโหลดมาก่อน แต่คิดว่าน่าจะได้นะครับ ก็เลยจะลองพาไปดาวน์โหลดดูนะครับ เบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาในเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะใช้เบราว์เซอร์ตัวอื่น อาจจะเป็นSamsung Internet หรือ เบราว์เซอร์ที่เพื่อนๆสามารถเข้าถึงได้นะครับ ผมเลือก Chrome นะครับ ผมใช้ Samsung Galaxy S20 FE นะครับ ส่วนเพื่อนๆใช้ยี่ห้อไหนก็น่าจะเหมือนๆกันนะครับ ผมเข้า Chrome นะครับ ส่วนเพื่อนๆจะเข้าเบราว์เซอร์ตัวอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับ เมื่อเจอ Chrome แล้ว หรือเจอเบราว์เซอร์เพื่อนๆที่ต้องการแล้ว double tap เข้าไปเลยครับ
Chrome หน้าแรกปุ่ม
ให้เพื่อนๆไปเข้าแท็บใหม่นะครับของ Google Chrome หรือเบราว์เซอร์นะครับ ให้เพื่อนๆไปหาคำว่า YouTube นะครับ หรือถ้าเกิดหาไม่เจออยู่หน้าแรกเข้า YouTube นะครับ
ค้นหาด้วย YouTube
เมื่อเข้า YouTube ไป
5%แท็บความคืบหน้า YouTube มุมมองเว็บ 49%
เข้า YouTube มาแล้วให้เพื่อนๆไปหาคำว่าตัวเลือกเพิ่มเติม หรือถ้าเป็นคนปกติก็จะบอกว่าจุด 3 จุดนะครับ
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
เจอตัวเลือกเพิ่มเติมแล้วนะครับ double tap เข้าไปเลยครับ
หน้าต่างป๊อปอัพส่งปุ่มปิดอยู่
แล้วให้เพื่อนๆปัดไปหาคำว่าขอเว็บไซต์เดสก์ท็อปนะครับ
Bookmark ดาวข้อวิแท็บดับ bookmark
ผมจะปัดไปอย่างรวดเร็วนะครับ
แท็บแชร์แชร์ค้นหาแปลพัดเพิ่มลงเปิดการขอรับคำอธิบการตั้งค่ารับคำเปิดการขอเว็บไซต์ท็อป
เปิดการขอเว็บไซต์เดสก์ท็อปนะครับ
เพิ่มลงในเปิดการขอเว็บไซต์ท็อป
เมื่อเจอแล้ว double tap เข้าไปเลยครับ
5%แท็บความคืบหน้ามุมมองเว็บ Chrome 80%
เมื่อเข้ามาแล้วปัดขวาไปครับ
คำแนะนำปุ่ม
คำแนะนำ
หน้าแรกของ YouTube จุลภาคลิง
หน้าแรกของ YouTube ให้ปัดไปเรื่อยๆนะครับ
TH ข้ามการนำทางข้ามการนำทางปุ่มช่องแก้ไขค้นหาค้นหา
อันนี้จะเป็นช่องค้นหานะครับ ปัดขวามานะครับ
ค้นหาปุ่มค้นหาด้วยเสียง
ค้นหาด้วยเสียงปัดมานะครับ
ค้นหาด้วยเสียงปุ่มแอบ YouTube
แอป YouTube นะครับ ปัดมาเรื่อยๆ
แอบ YouTube ปุ่มการตั้งค่า การตั้งค่าปุ่ม ลงชื่อเข้าใช้จุลภาคลิง
ลงชื่อเข้าใช้นะครับ อันนี้แสดงว่าเรายังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ผมก็ด้วยนะครับ เมื่อเจออย่างนี้ผมจะขอลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะลงชื่อเข้าใช้ก่อน ก็ขอพักคลิปไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ในการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ครับ ผมก็ลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับ เมื่อเราลงชื่อเข้าใช้ปุ๊บนะครับ เขาก็จะถามว่า Google Chrome ต้องการส่งการแจ้งเตือนให้เรานะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าอยากจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตนะครับ ส่วนผมขอไม่อนุญาตนะครับ
W บล็อกอนุญาตบล็อก
www.youtube.com.
ต้องการส่งการแจ้งเตือนให้คุณบล็อกปุ่มอนุญาตบล็อกปุ่ม
ผมบล็อกไปเลยนะครับ บล็อกไปเลย
หน้าแรกปุ่ม
เมื่อบล็อกการแจ้งเตือนเขาแล้วนะครับ เขาก็จะกลับมาหน้าแรก YouTube เหมือนเดิม ก็ปัดขวาไปนะครับ ให้เพื่อนๆปัดขวามาเรื่อยๆนะครับ จนเจอคำว่า
รูปโปรไฟล์ของบัญชีที่จะเปิดรายการบัญชีสำรองปุ่ม pop-up ของเมนู
รูปโปรไฟล์ที่จะเปิดบัญชีสำรองอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อเจอแล้ว double tap เข้าไปครับ แล้วให้เพื่อนๆปัดขวาไปหาคำว่า YouTube Studio นะครับ
YouTube Studio.
จุลภาคลิง
เมื่อเจอ YouTube Studio แล้ว double tap เข้าไปเลยครับ
5%แท็บความคืบหน้า 70% 71%
YouTube Creator Studio.
มุมมองเว็บ 80%
เมื่อ double tap เข้ามาแล้วให้เพื่อนๆปัดขวาไปหาคำว่าคลังเพลงและเสียงได้เลยครับ
คลังเพลงและเสียงจุลภาคลิง
Okay.
เมื่อเจอคลังเพลงและเสียงแล้ว double tap เข้าไปเลยครับ แล้วให้เพื่อนๆปัดหาเพลงที่เพื่อนๆต้องการดาวน์โหลดเลยนะครับ อย่างเช่นผมปัดขวาไป
คลังเพลงการตั้งค่าส่งความคิดเห็นคลังเพลงรายการแท็บเลือกแล้วเพลงฟรีแท็บเอฟเฟกต์เสียงแท็บ
เพลงฟรี
เลือกแล้วเพลงฟรีแท็บ
นี่มีเอฟเฟกต์เสียงด้วยนะครับ
เอฟเฟกต์เสียงแท็บเลือกแล้วเพลงฟรีแท็บ
เพลงฟรี
เอฟเฟกต์เสียงแท็บ
เอฟเฟกต์เสียงนะครับ ให้เราปัดมานะครับ
เพลงติดดาวแท็บ
เพลงติดดาวก็คือเพลงที่ น่าจะเป็นยอดนิยมนะครับ ปัดมา
ช่องแก้ไขค้นหาหรือกรองคลัง
ค้นหาก็ได้นะครับ ถ้าเรารู้ชื่อนะครับ ถ้าเรารู้ชื่อเราสามารถค้นหาได้เลยครับ ให้ปัดขวามาอีกนะครับ
ชื่อแทร็กปุ่มประเภทสมุสามอารมณ์สาม
อารมณ์
ศิลปินปุ่ม
ศิลปิน เหมือนเดิมนะครับ ให้ปัดขวาไปครับ
ระยะเวลาประเภทไปอนุเพิ่มเมื่อปุ่มเล่นแทร็กเสียง
Q
ปุ่ม
นี่ครับ
เพิ่มเมื่อเล่นแทร็กเสียงปุ่ม
Q
อันนี้เราก็สามารถเล่นได้นะครับ ลองเล่นดูครับ ผมก็เล่นด้วยการ double tap ให้เขาเล่นแล้วก็ double tap อีกครั้งให้เขาหยุดนะครับ ถ้าต้องการอยากจะโหลดเพลงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆปัดขวาไปหาคำว่าดาวน์โหลดได้เลยครับ
ติดดาวปุ่ม
ถ้ายังไม่ถึงดาวน์โหลดก็อย่าเพิ่ง double tap นะครับ ให้ปัดขวาไป
Q
ป๊อปกรองตามประเภทนี้ปุ่มเศร้า
เขาก็จะบอกว่าเป็นเพลงป๊อปนะครับ เพลงอารมณ์ก็คือเศร้านะครับ
กรองตามอารมณ์นี้ปุ่ม
Freedom Trail Studio. Freedom Trail Studio.
กรองตามศิลปินนี้ปุ่ม2:02 น.ใบอนุญาตสำหรับคลังเพลงมีนาคม2000ดาวน์โหลดปุ่ม
นี่แหละครับดาวน์โหลดนะครับ เราสามารถ double tap เพื่อทำการดาวน์โหลดได้เลย ลองดาวน์โหลดดูดิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลองดาวน์โหลดดู double tap ปุ๊บ
5% แท็บความคืบหน้า 0% แท็บความคืบหน้ากำลังดาวน์โหลด1ไฟล์ตัวเลือกอยู่ตรงบริเวณด้านบนของหน้าจอการดาวน์โหลด1รายการเสร็จสมบูรณ์ตัวเลือกอยู่ตรงบริเวณด้านบนของหน้าจอ
นี่ครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ให้ปัดขวาไปอีก
เพลงแรปเสียง
Metaheuristic.
ปุ่ม
อันนี้จะเป็นเพลงใหม่แล้วนะครับ ลองเล่นดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ double tap เข้าไป Double tap อีกครั้งหนึ่งให้เขาหยุดนะครับ เมื่อปัดขวามานะครับ
ติดดาว
Metaheuristic.
ปุ่ม
ติดดาวก็คือเราชอบใจเพลงนี้นะครับ ปัดขวามา
Metaheuristic.
ปัดขวามา
ฮิปฮอปและแรป
ฮิปฮอปนะครับ และแรปที่เขาว่านะครับ ปัดขวามา
กรองตามประเภทนี้ปุ่ม
กรองตามประเภทนี้ก็คือเราจะหาหมวดหมู่ประเภทนี้นะครับ อย่างเช่นเราจะค้นหาเกี่ยวกับ ฮิปฮอปและก็แรปนะครับ หรือ อาจจะมีทางเลือกมากกว่านั้นก็คือปัดขวามา
อารมณ์
อารมณ์
กรองตามอารมณ์นี้ปุ่ม
กรองตามอารมณ์นี้ก็ จะเจอเหมือนกันนะครับ ก็คือสไตล์แบบนี้แหละที่เราจะไปค้นหากรองตามอารมณ์นี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราปัดขวามาเรื่อยๆก็จะมี
Freedom Trail Studio. Freedom Trail Studio.
กรองตามศิลปินนี้ปุ่ม
กรองตามศิลปินนี้ แล้วก็ปัดขวามาเรื่อยๆก็จะเจอดาวน์โหลดครับ
2:22ใบอนุญาตสำหรับคลังมีนาคม2000ดาวน์โหลดปุ่ม
ดาวน์โหลดนะครับ double tap ลองดาวน์โหลดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กำลังดาวน์โหลด1ไฟล์ตัวเลือกอยู่ตรงบริเวณด้านบนของหน้าจอหน้าแรกปุ่มการดาวน์โหลด1รายการเสร็จสมบูรณ์ตัวเลือกอยู่ตรงบริเวณด้านบนของหน้าจอ
เรียบร้อยนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ อาจจะขรุขระบ้างนะครับ เพราะว่า ก็ ไม่ได้ซ้อมมาก่อนนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาดาวน์โหลดกันแบบจะจะเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีเงินทองและสุขภาพนะครับ พบแต่สิ่งดีๆมีความสุขตลอดไปใช้ไอทีอย่างสร้างสรรค์ ให้เป็นประโยชน์สูงสุด แก่ตัวเองและคนรอบข้าง นะครับ สวัสดีครับ
Okay.